สายหวานมาแล้วเราก็ต้องมาเอาใจสายแซ่บซีจี๊ดจ๊าดกันบ้างค่ะ นี่เลยค่ะ มะขามคลุกพริกเกลือจากร้าน Nunnin จังหวัดนนทบุรีค่ะ เป็นสินค้าดีที่แม่ค้าฝากมาเองค่ะ นี่ ขอฝากมะขามคลุกพริกเกลือ เนื้อฉ่ำรสแซ่บเคี้ยวเพลิน อร่อยติดลิ้นของนุ่นนิ่นด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนแพ็คใส่กล่องแบบนี้น่าทานน่ากินมากๆเลยค่ะ คือจิ๊บคิดว่าแบบนี้หยิบกินง่าย แต่ถ้าใส่ซองเวลาจกกินทีมันจะหกเลอะเทอะติดมือค่ะ แต่นี่เปิดหยิบกินง่ายมากเลย เดี๋ยวจิ๊บแกะให้ดูค่ะ อุ้ยมีส้อมด้วยคือดีอ่ะ โอ้เดี๋ยวให้ทุกคนดูเนื้อก่อนดูสิพี่เบนเนทงั้นจิ๊บชิมแล้วนะ อร่อยแซ่บจี๊ดจ๊าดอย่างที่ว่าจริงๆค่ะ
Wow.
แล้วก็ไม่เลอะเปอะเปื้อนจริงๆด้วย ทานง่ายมากๆ พี่เบนเนทอยากชิมไหม
Yes.
แซ่บมากแซ่บเวอร์จริง ดีมากกับพี่เบนเนทคือดีมาก ตอนดู Netflix ตอนทำงานหรือตอนง่วงๆนี่คือดีมากเลย จิ๊บว่ากล่องเดียวเนี่ยไม่พอ จิ๊บขอหมดนี่เลยนะคะ โอเคไหมคะพี่เบนเนท
Okay. Yeah.
เปรี้ยวเผ็ดเค็มกำลังดี แบบนี้ก็กินเพลินเลยสิคะทุกคน กล่องขนาดกระทัดรัดพกพาไปได้ทุกที่ แซ่บซีดโดนใจไปตามสั่งกันได้ที่เพจนี้เลยนะคะ